นำภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับในช่วงนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับพบและสัมผัสกับบรรยากาศย้อนกลับไปพี่น้องขอเขามาหลายนะครับว่าอยากเบิ้งอันแก้วหนามานั่นแม้ตอนที่อันไปหาฤาษีว่าสั้นเห็นบ่ครับเวทีมาเรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศกระท่อมนะครับเป็นของเฮานะครับกสิมีฤาษีฤาษีมานะครับอ่ากสินำพับเอาเอาเป็นหยังอีกบัดนี้ คือบ่ท่าน <laughs> น้ำกาวน้ำหยังคือมาเร็วแต่ฟ้าวปฏิฟ้าวไปนอนติคือจังได
ว่าเอาตัวแต่งหน้าแป้งสามที่เทียแล้วท่าอยู่นี่ เอาฝากแน่
อีหยังนี่ครับ
มีดเขาที่มาเอา
มีดปาดมีดโต้
อืม
ผาเป็นหยังแน่นี่ครับเอ้า
นางแก้วนางแก้วสิมาเอามีดโต้ไปสู่กับยักษ์
โอ้จีครับ
แมน
เอานั่งก่อนนั่งครับครับนั่งน้ำได้บ่นี่
ได้
ขี้กากบ่กินเนี่ยเนาะ
บอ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 
เออนั่งน้ำแน่สัน
สวัสดีพี่น้องทางบ้าน
ครับ
สุกูสุคนของฟรีนะบ้าน
เอียงของฟรี
ของฟรีจิเล่นให้เบิ้ง
โอ้สิริเบิ้งโอ
ถึงเวลาล่ำแล้วพี่น้องล่ำฟังล่ำเบิ้งของฟรีซะก่อนบัดนี้
้ โอ้ฟังล่ำนี่เบิ้งของฟรีสะก่อน
แมน
ก่อนสิไปกุ้มปิด
แมนครับ
พอฤาษีมาหยัง
อ่า
นั่งแก้วที่แบบใดจังใดนี่เป็นจังใดนี่บ่หูเรื่องได้นี่
เออนางแก้วเขาสิมาเอาแก้วต้องผ่านฤาษีซะก่อนมาเอาของดีน้ำพอฤาษีจังจะไปสู่ยักษ์ได้แก้วขึ้นมาไปแต่งงานกับผัว
โอ้นางแก้วที่เป็นอันเจี๊ยบที่ที่มานั่งอีกตลอดกาลน่ะแม่
แมนครับ
ที่ได้แสดงเป็นนางแก้วน่ะแม่นบ่
แมนแล้วแมนแล้ว
โอ้ยแสดงว่าเพิ่นหักแฟนหมอลำชาวรัตนศิลป์ของเฮา
เออ
ทุ่มเทแบ่งเวลามาเลยมาเล่นตอนนี้ให้เบิ่งแม่นบ่
แมนครับ
เอ้าคันสั้นอยากพ่อแล้วก่อนสิฮอดนางแก้วนี่มีผู้ใดเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจักจิมีเดี๋ยวคนสิมาอยู่ดอกจักจิมาแบบไหนบอกแต่เบิ่งก่อน
เอา
มีแค้นบ่นี่แค้นบ่มี
มีบ่ขาดแค่นนี่ล่ะแค่นั่งโคโมทาแล้วพอเลือดของเฮา
อ่า เออ เอาเป้าแข่งจักบาทได้พอเขาเที่ยวล่ำใส่มันมวน
เอาฤาษีกับล่ำอยู่ติ
ล่ำตัว
บ่ผิดศีลติ
ล่ำล่ำบ่ผิดถือว่าการแสดง
อ้าวบ่ผิดกับล่ำสันฤาษีล่ำโอ้ มาแล้ว
เออ บัดนี้เลอเสียเถ่าโมนี้เพี้ยนเพศ อยู่เสืบสร้างสินซอยสำลาน เน่าโยกรรมผู้เลิบเหวเห็นดำลงสินจิล่างก็ย้อนทำดวงแก่ โอ้ยมาสมเถอะเนาะหาเบอร์ไปลำโดนแล้ว อาตมาก็คือฤาษี
อ่า
บำเพ็ญศีลภาวนาอยู่นี่ได้แปดร้อยกว่าปีแล้ว
ปาดอยู่ได้จังไดหอดแปดร้อยปีวะเถาะ
ตายบ่ตายถอดคาบอย่างเดียว
หลอกคาบคืองูนี่ติ
เออมันไก่บ้านผูเมืองโคนบ่คอยมีคนมาดอกสันตะหมากไม่สันหลายกะฉีเฉียวปานบงว่า
น้ำ
โดนที่ก็มีนายพานเพิ่นมาล่าเนื้อล่าสัตว์มาไม่เมื่อยก็มาแวะกินน้ำน้ำ
ครับ โอ
กินแล้วก็ไปบักจังไรก็ลักขันหน่อยไปพร้อมเลย
้ ปานนั่นติ
มือสันตะหมากไม่สัตว์คักหลายหมากสุกเบิดก็เป็นเหลือแต่หมากดิบ
นั่น
มือหนึ่งสันกล้วยดิบฉีกะบ่ออก
เป็นจังได
ซักเสียมไว้ขึ้นทั้งหลังคาโดดลงมาทางจังคอยออกตัว
ออกเลยบ่หลวงปู่
แม่นแล้ว
ปาดคือคักแท้
ฮ่าเมื่อนี่สงสัยสิมีคนผ่านมาจะนั่งถ่าเบิ่งนี่สะก่อนมึงกันนะ
มีอยู่ติ
อืมเขาสิมาเอาแก้ว
ผู้ใดล่ะ
จากก้าวกำยายาสุปตาเป็นเจ้าของสวนพลาเล่าทุเรียนงามล้น
แม่มึง
ผู้ใดบัดนี้
มีทั้งผลผลาไม้ลำไยบักฮุงเทศมีทั้งบักสมโอแตงโมใจโยหิว
โอ้ย แห่อีหยังเนี่ย
ก่อนล่ำเมยังคือของแนวนี้ ตัวฉันนี่ก็ไม่ชื่อว่าย่ายกำกา
โอ้ย
ได้ยังเกาะ
กากำ
โอกากำ
จำกับบ่ได้บัดนี้
ตัวฉันนี่ก็ไม่ชื่อว่าย่ายก้ากำโอ้
อืม
กากำ
นั่นละละ
มีซื้อ ลูกซื้อกับซื้อว่าแก้วนางแก้วนามา
เออ
สมือสมัยนางแก้วนามาสิขึ้นมาหาเมมันนี่สวยเพี้ยนงานแล้วนางแก้วใส่แก้วไอ้แก้วขึ้นมาหาเมนะลูกแก้
โอ้มาแล้วบัดนี้
ว
ฟังเสียงมวลมวลฟ้าเบยเบิกบัวละพา พระพิรุณกำลังไหลลังมานำพื้น หนาวนี้พี่บอกว่าจะมาเที่ยวจะรับน้องเอ้ย
เฮ้ย เจ้าเนี่ยเถอะ
มันเป็นยังแม่มันบ่มวนบ่
มาห้องแต่ผู้เดียวเธอได้นี่
อืม
เอาเบิ่งหน้าแก้วเป็นยังลูกบ่นี่คือหน้าเป็นเสาหมองอีหลาเป็นหยังนอนมารับกินข้าวบ่แซ่บตี
อืมแม่มือหนึ่งแก้วมายืนอยู่กลางซ่านแก้วแล้วเลี้ยงบนทั้งท้องฟ้า
เป็นหยัง
เห็นว่าผู้ใดบุปิวแว่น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 ลงมาสักจึกลงมาหลุดแม่
สร้างมาสักหน้าผากเนาะลูกเนาะ
มันสากปูดไปแล้วแม่ แก้วแล้วคือว่าว่าว่านี่เป็นว่าวของผู้ใดแม่หากเป็นว่าวของพระปิ่นทองพระองค์อาย
กล่าวผู้ใด เป็นเรื่องของพระพินทองมึงเอาขึ้นเพิ่นบ่บานี่
แม่ ไว้แก้วกว่าบ่เอาขึ้นเนาะแก้วเลยเรียกว่าแก้วต้องการเพิ่นมาเป็นผัวจังสิเอาว่าวให้
อีแก้วมึงคือบ่เบิ่งหน้าเพิ่นนี่พระปิ่นทองเพิ่นเป็นถึงลูกเจ้าฟ้าราชากษัตริย์เพิ่นสิมาหยังหน้าจังนี่บ่โกกคือมึงนี่นะมึงคือเบาแนวอื่นมึงคือเบาบ้านเอารถยนต์เอาที่ดินไปผู้นั้นมึงเป็นหยังอยากหยังได้ผัวด้วยนี่
เอ้า เอามันยังรถที่ขั้นส่งงวดแม่
เฮ้ยมึงใช้จะได้บัดนี้เพิ่นบอกว่าจังไหน
เอาเพิ่นอยากแก้วอยากได้เพิ่นมาเป็นผัวสันเด้เดียวนี่แม่แม่บ่อยากได้ลูกเขยพระราชาบ่แม่
อืม อุ้ย ลูกใครพระราชาติ
เพิ่นบอก
เออน่าสนใจอยู่เด้
เพิ่นบอกให้แก้วไปเอาแก้วอยู่เขาพระสุเมนแม่แม่เขาพระสุเมนมันไปทางไหนแม่แก้วบ่เคยไปจักที
ให้แป้วแก้วอยู่เขาพระสุเมนเพิ่นกลับมาเพิ่นสิแต่งงานกับมึงติ
จ้า
แม่มึงนี่เขาพระสุเมนอยู่ทางไหนหรือรถสายใดหรือผ่าน สิถามผู้ใดนอกบัดนี้จังสู่ว่าเขาพระสุเมนอยู่ไสนั่นเด้พี่บ้านั่งอยู่นี่ถามมันเบิ่ง
อุ้ย
พ่อไงเขาพระวิหารไปทางไหน
เป็นตานายเถอะบัดนี้
สู้ไปสู้ตัวสูงดวงพอสู้ติดเขาพระวิหารด้วยดิ
นั่น
เอา
เขาพระสุเมน
เขาพระสุเมนติ
เออ
เออ
เจ้าเป็นไผเจ้าขึ้นมานั่งอยู่กลางป่ากลางโคกจังสิ
เออ ฮ่าพอนี่คือฤาษี
ฤาษี
อืม
อย่าให้ผู้ขาบาปเด้
พอคือพระฤาษีบำเพ็ญเพียรตบะอยู่นี่หลายร้อยปีแล้วตัดแล้วกิเลสตัณหา
อโอ้ ย กะบอกขึ้นไปบอกว่าพระฤาษีเนาะมาอยู่กลางโคกกลางป่าจังสีบ่ยานเสือตีปู
บอบอย่านพอนี่ธรรมดาธรรมดาแปลงกายก็ได้
โอ้ จำศีลติ
ตัดกิเลสตัณหาแล้วราคาบ่มีโตของตัวเองกับบ่แม่นไม่ใช่ตัวเองพอละแล้วโลภโกรธหลง
บ่แม่นของตัวเองติใส่
เออเออเออเอา ว่าดีๆไม่ใช่กูหาพองอย่างนี้นี่
กะว่าบ่แม่นตัวเจ้าของก็ลองทดสอบเบิ่งเนาะจะได้หูเจ็บอยู่แหม
พอฤาษี หน้าแก้วคือมาหัวแดงแท้
เอาเพียลงหัวไหม
เอา ไผก่อนเนี่ยไผก่อนเนี่ย
สวัสดีพ่อแก้วไหวจ้า
นางแก้วนางแก้วลูกสาวข่อยปู
โอ้
แก้วนามา
จ้า
นามึงมันคือกุล่านาดำแท้
เอา
แมนอยู่
จักยังว่าที่แต่งแก้วน้ำมาคือเป็นพระตั้งกุลาบุญผู้พอ
มันไม่เรื่องตกใจ
แขวคือบ่สวกนางแก้วมันต้องแขวสวกตัว
ไม่อย่าง
แขวต้องสวกอันนี้ยิ้มมึงดู พอมึงเอ้ยเขียวบอง
สิเว่าสู้ฟังปูตะกี้เกิดใหม่ๆมันก็แขวสวกอยู่ดอกเมื่อเขาเลือกตั้งอบตไปที่แตกเหล่าน้ำเขา
เออ นั่น
เมาเหล่าแล้วไปยืนเหี่ยวอยู่หลังห้องน้ำไปพิงเสาแล้วไปเสาผ้างุย
ห่วย
งุยแล้วแล้วไปแขวแล้วไปทุบอันโถสวมฟ้าสวมเขาน่ะนะแขวเลยร้อน
อ้าว ว่าสัตว์เตีย
บ่หักแต่แขวแต่คนหัวผู้นั้นเงียบตั้งทาเข็มมาบ่ปีไก่บ่ได้มาล้ำน้ำมูน่ะนะ
คือว่าใส่เขียวปลอม
อ้าว
ใส่แขวปลอมมันละเบิดตั้งมื่นหาใส่แล้วก็ไปหักออกไปที่แตกเราออกทั้งหักออกทั้งแขวนั่นนะ
กูบ่ได้น้ำสูดอกนี้สองเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ไปใช้เจียวผัวปะเดี๋ยวนี้
เข้าเรื่องแม่จะว่าเอาเรื่องจริงมาบอกเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
มาหยังก่อนแนวมานี่ฮะ
โอ
เออ
พอ้
ย
เออ
แก้วว่าสิมาเอาแก้วที่เขาพอสุเมธไม่พอพอเคยเห็นแก้วบอก
โอ
หืม้
ล่ะเอ้ยเอาไปหยังแก้ว
เอาเอากลับไปหาพระปิ่นทองเพิ่นจังสิแต่งงานให้แก้วกับพระปิ่น
เออ
มันอยู่ใส่เขาพาสุเมน
ทองแม่พอ
คันได้แก้วไปเขาจังสิแต่งงานให้
ปู
แมน
คันบ่ได้แก้วเขาบ่แต่งงาน
เออ
แมน
มันอยู่ใส่
ล่ะเอ้ยเขาคุชเมนดวงแก้วมีอยู่แต่ว่าไปแล้วมีแต่ตายกับตาย
อุ้ย
ว่า
เจ้ามาทางไหนกลับขึ้นไปทางนั้นไป
ผู้ใดไปแล้วมิจะตายกับตายตี
แมน
ว้ายอีหลาข้าจะมึงเฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้าไปตายแค่นั้น
เอาเป็นยังล่ะ
เอามึงมาอยากตายแล้วเกิดไม่ตีห้าเกิดสนามผู้งามแม่
เอาบอกเป็นแต่สร้างแต่แม่นี่ก็เลย
นั่นละอีหลามึงไปตายซะเกิดสนามที่ได้ผู้งาม
ไปตายจังไดตายจังไดแก้วที่กลับไปแต่งงานกับพระปิ่นทองนี่มันเป็นแต่สร้างแต่แม่นี่
เอาที่
เออ
ให้จะได้ปะนี่เอา
แต่เก่ามันคือมาแต่นางแก้วแม่มันมานำเห็นหยังก่อน
มันบูทางมาปูใครพาไปแล้วมันหลงขนาดออกไปตลาดแค่นี้ก็หลงทางเมื่อกระบะนั้นเท่านึงหลงไปหอดปลาอ้อยคนใดจุดอ้อยหา
แน่
แก้วเอ้ย
จะพอ
พอจะหาทางแก้นางหน่อยบ่ให้จน
แม่นบ่พอ
เออพอจะให้รอดพ้นพ้ยเหตุอนาชาให้เป็นนางพญาเมืองนางเตียงเฮียงอาย
แม่นบ่พอ
แก้วนามาเจ้าจึงใบเอาพาโภคษาของพอไปเคี่ยนข้อขาดข้องกายมาสิเราหาย
เอ้า พาวิเศษตีนี่
พอฤาษี
เออกายมานั่นสิครับกายกายนี้เป็นมานี่คนสวยรวบงามสวยโก
มาน้ำ
แม่นบ่พอ
พอฤาษีอย่าเฝ้าตอบจักหน่อยก่อน
หนัง
เพิ่นบอกว่าเริ่มทำการแสดงวงนี่ประมาณจักโมงประมาณสองทุ่มน้อยๆพี่น้องกลุ่มปิด
ฮอด
แม่น
เด้ออันนี้เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยแม่นบ่เฮ้อ
ฮอดไป ฮอด
แม่น
เออ
ใกล้ฮอดไปจากโมงแล้วจากทุ่ม
ตอนนี้จักโมงแล้ว
จากทุ่มแล้ว
สองทุ่มแล้ว ตลกเข้าเศร้าติบัดนี้
เศร้าเอาไป
เฮ้ยอย่าฝ่าเศร้าบ่ทันได้เลี้ยวอยู่
เอา
เออเพิ่นถ่าได้
เอา
เอาปูเดี๋ยว มาน้ำกันจะได้เด็ดพาวิเศษผู้เดียวคือบ่ให้น้ำกันแน่หลวงปู่ขอตัวดี
เออนี่ละ
โอ้
เนี่ย
เออ
ไป
กระได
ผานี่พิเศษที่พ่อสิงามติ
ลำเอียง
งาน
เอาผาจังไหนมาแหยดเหนียวแถบบัดนี่
หมายก็ว่าคันเอาไปแล้วก็ไปอันไปแปลงร่างยุไก่แท้
เออคือไปแค่
ไป มาแปลงนี้บ่ได้
ไปแปลงร่างแล้วติมิกี้นี่
นั่นงามแล้วเห็นบ่นั่นมาแล้ว
มาแล้วเป็นบ่
มาแล้ว
นี่แหละครับแก้วมณีหัวหน้าของเฮ้ามาแล้วพี่น้องเจี๊ยบทิติมานะครับเป็นแก้วมณีมาเลยพี่น้องบัดนี้มาเบิ้งบัดนี้ล่ำมาตัวบัดนี้
มานี่ มานี่นวลในนาเวสุดายอดสง่ากายาสวยสาดนาตาคิ้วกะกองคม
ห้อยเสียงคือเป็นจังซี่ เอ้าหัวหน้าเจี๊ยบล่ำจังซี่ตินี่
สมสะเหลาล้อแล้วคิ้วคองบ่มีสองนวลละอ่องสีสันเกิงสวรรค์ทั้งนั้น ผิวพรรณคือนางฟ้า เทวดาซาเกิงนางจึงนบนอบไหวน้ำทานพลือสี
แก้วมานี่มาแล้วโอ้
แม่นไผ่เนี่ยฮะ
แม่นผู้ใดเนี่ย
มานี่แม่พอ
มันบ่แม่นฤาษีมันบ่แม่นเด้นี่
แก้ว หนังน้องนี่ละ
แก้วมานี่บ่เป็นจังซี่อันนี้มันพ่วงมานี่ตัวนี้
เอา อีหละ มึงลูกไผ่
เออ
ลูกเจ้านั่นเด้แม่
เอามันคือบ่คือเก่า
เอา แม่กับลูกจำกันบ่ได้บัด
มันคือผู้ใหญ่แต่ปูแต่ในบ่เอาผู้น้อยผู้นี้แน่
พอหลงผ่ามันผิดผืนเอาละผืนนี่จังสีแมน
แม่ โอ้
เอามันสิเด็ก
เอาไปจะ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 ไป
พี่น้องสิบ่ด่าข่อยติบัด
แล้วมาบานี้ขอเผยบานประตูแย้มให้แนมดูฟ้าเปิดปองขอบฟ้าเป็นสีทองอารามใสหงแจ้งในยามเศร้าซองปากกาย
เดี๋ยวเดี๋ยวละแม่หนังไผ่นี่ไผ่บ่นี่
เป็นไผ
สีกาขอไหวพอ
เนี่ย เรื่องไหนเดี๋ยวนี้
เรื่องนี้หยังนี่
มันผิดมันผิดผืนมันผิดผืนผืนนี่
ลูกเพิ่น
เอาเอาแก้วน้ำมาเมีย
จังสีแมน อ่ะ
เออ
เรือเดือนเอ๋ยเจ้าผู้เดือนอยู่เทิงฟ้าก็ยังมีเมฆามาบังไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดผืน
เรื่องไหนเดี๋ยวนี้
ไม่หยังอีกวะเนี่ย
ผืนนี่จังสีแมน
โอ้ย
โอ้ยตัดสินใจสิได้ง่ายไกลจากมิถิลา นั่งสิเดินไปหาหน่วยมานี้ดวงแก้วมันก็จำเป็นแล้วจิตใจอยากได้เพิ่นพี่เป็นผู้มีเงินตัวเป็นเสื้อไผ่น้อยจ่าเว้าคิดอยากเอา แก้วสิได้หลวงเขาสุเมียนยอดดอยหลวงโสตกลงศิลาหนีจากพระองค์กันเด้ออาย
เศร้าล่ำอยู่นี่
โอ้ย
กูเมื่อยฟังล่ำเอานี่ของดีไปสู่กับยักษ์
แม่นหยังของดีอ่ะ
มิติโต
โอ้
ไปสู่กับยักษ์กับมันไปเดิน
ย
เดือนสามคอยเดือนสามคอยสักุณานางนี้ล่ะมีนกแนกไม่ผู้เสียงห้องสัวแซวกง
ทางไปเลยล่ะเอ้ย